สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ยูทูปต๊อกต๋อยนะคะ จะมาร่วมแชร์แนวทางนะคะ การทำงานใน YouTube ยังไงให้อยู่รอดในยุคโควิดนี้นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเครียด และคิดว่ายุคโควิดนี้อาจจะต้องใช้จ่ายเยอะ อาจจะเปลืองค่าใช้จ่ายเยอะ การเดินทางไปซื้อข้าวซื้อของ หรือว่าการทำงานไปถ่ายทำนอกสถานที่ไม่สะดวกนะคะ วันนี้นะคะ ยูทูปต๊อกต๋อยนะคะ ในตัวแทนคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่เด่นไม่ดังไม่ปังไม่เป้งนะคะ จะมาร่วมเสนอ สี่ไอเดียดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อฟังแล้วจะได้มีแนวทางดีๆร่วมกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ วีล็อกชีวิตนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตนะคะเพื่อนๆ หรือว่าชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะคะ การทานอาหารหรือว่าการดำเนินชีวิตในครอบครัวนะคะ เป็นหนึ่งวีล็อกที่น่าสนใจนะคะ รวมหลายๆอย่างดำเนินไปอย่างดีให้ผู้ชมชมด้วยความสุขและสนุกร่วมกับชีวิตของเพื่อนๆนะคะ บอกเลยวีล็อกนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำแล้วนะคะ อย่าอายที่จะนำเสนอนะคะ เพราะคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ดังและปังได้นะคะ ดูจากพี่ๆ YouTube ของเราหลายๆคนนะคะ ก็มีหลายๆคนที่เขาดังและปังนะคะ ข้อที่สองนะคะเพื่อนๆ เอ่อ การพาไปชมสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือกสวนไร่นานะคะ การปลูกผักนะคะ การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิต หรือว่าเกษตรกรยุคใหม่นะคะเพื่อนๆ ที่เราไปแล้วนะคะ ไม่มีความเสี่ยงกับโควิดนะคะ แถมได้ทั้งความรู้ในการนำเสนอ แถมมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนทั่วโลกนะคะ ในการดำเนินชีวิต ในการใช้ชีวิต ในการอยู่แบบพอเพียง รวมไปถึงเกษตรกรรมดีๆนะคะ และเคล็ดลับดีๆนะคะ น่าสนใจมากค่ะ บอกเลย ข้อที่สามนะคะ การรีวิวบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอแบบบ้านหรือว่าชวนไปรีวิวบ้านนะคะเพื่อนๆ ที่มีคนสนใจเป็นวงกว้างนะคะ คนดูตลอดปีนะคะ จะเล็กจะใหญ่นะคะ ไม่สำคัญนะคะ สำคัญที่ว่าการนำเสนอนะคะ คุณนำเสนอแบบบ้านแบบราคาตัวบ้านและการดีไซน์นะคะ เพื่อนๆที่คนในวงกว้างให้ความสนใจนะคะ มีพี่ๆของเราหลายคนที่เขาดังและปังนะคะ บอกเลยน่าสนใจมากค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การรายงานสถานการณ์โควิดนะคะ เพื่อนๆ การรายงานสถานการณ์โควิดนะคะ เป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆจะต้องไปนำภาพมานำเสนอนะคะ แต่การที่เราให้ข้อมูลข่าวสาร และก็สิ่งที่อยู่รอบตัวในยุคโควิด ที่ทุกคนให้ความสำคัญนะคะ ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่จะมีการดังและปังเร็วนะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนทั่วโลกก็ให้ความสนใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆลองทำ ไม่ลองทำก็ไม่รู้นะคะ อยากให้จับจุดใดจุดหนึ่งทำด้วยกันนะคะ เผื่อคนเพื่อนคนไหนที่คิดว่ากำลังงงงมึนๆนะคะ มาฟังเพื่อเป็นแนวทางด้วยกันนะคะ